สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งแล้วนะครับ กับสุเชาเภาพงศ์หรือว่าสุเชา Modding and Design นะครับ เทคนิคในวันนี้แหม เรียกได้ว่าถ้าจำตัวโครงสร้าง Thermal Thor Hammer ได้ตัวค้อนนะครับ ทุกคนต่างบอกกันว่าเอ้ยมันเหมือนกับเป็นโลหะเลย แต่ที่จริงมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นอะคริลิก วันนี้ผมจะมีเทคนิคในการทำโทนสี ที่เหมือนกับอลูมิเนียมให้ให้ดู ซึ่งเขาเรียกว่าการทำ hairline อ่าอันนี้ผมเตรียมวัสดุมาแล้วก็คือเป็นอะคริลิกนะครับ ซึ่งตัดมาตั้งนานแล้ว แล้วก็เอามาใช้ในการทำ hairline นี่แหละ ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องลูบอะคริลิกด้วยกระดาษทราย สักเบอร์เบอร์ศูนย์หรือเบอร์หนึ่งก่อนนะฮะ ลูบกระดาษทรายบางๆไปก่อน ลูบเพื่ออะไร ให้สีมันติดนะฮะ อ่า แล้วก็ต้องเช็ดทำความสะอาด ให้ไม่มีฝุ่น จากนั้น เราต้องรองพื้นด้วยตัว นี่ก่อนครับ สีเทา สีเทารองพื้น ก็พ่นเลย อ่ะเมื่อกี้พ่นรองพื้นไปแล้ว แล้วเราก็รอสีแห้งเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราก็มาพ่นตัวนี้ครับ ก็คือผมเลือกใช้โทนสีเดียวกับตัวค้อนเลย ซึ่งเป็นของ Pilot นะครับ ตัว เอส สามสิบห้า ซึ่งเป็นสีเขาเรียกว่า สีอ่า metallic อ่า ก็พ่นไปก่อนชั้นแรกคือบางๆก่อนนะ ไม่ต้องหนามาก เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอากระดาษทรายลูบ เพื่อทำ hairline อ่า ตอนนี้สีที่เราพ่นรอบสองก็คือสี metallic เมื่อกี้แห้งเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาส่วนสำคัญเลยคือการทำ hairline นี่แหละ ผมเลือกใช้ อ่านี่ครับ กระดาษทราย เบอร์ห้าก่อน แล้วก็ อันนี้จำเป็นจริงนะ เราต้องซื้อไว้ เป็นตัว โฟมที่มันเป็นแท่งๆเนี่ย คือ จริงๆมันเป็นกระดาษทราย แต่ว่ากระดาษทรายมันเสื่อมสภาพแล้ว เราก็เอามาลองอันนี้ได้ เพื่อจะให้หน้า หน้าสัมผัสที่เราจะขัดไปเป็น hairline เนี่ยมันจะดูเสมอกัน ผมจะทำเป็นแนวนี้นะ คือเทคนิคในการขัดก็คือต้องไปในทิศทางเดียวกัน ตลอดทั้งเส้น ลากขึ้นลากลง มันจะรู้สึกถึงความสากแล้ว ต่อไป เราก็พ่นสีเมทัลลิกไปอีกรอบหนึ่ง รอบนี้จะหนาหน่อยนะฮะ เดี๋ยวรอแห้งครับหลังจาก ตากแห้งอีกชั้นแล้วก็คือชั้นที่สองที่เราทำ hairline เขาเรียกว่า hairline ลึกไปแล้ว ที่ใช้เบอร์ห้า ต่อไป เมื่อสีแห้งแล้วเราก็ใช้เบอร์สามลูบค่อยๆ ไปในทิศทางเดียวกัน จากนั้นนะครับเราก็ใช้ละอองละออง ของตัวสีตัวนี้ก็พอ เพื่อกลบอีกที มันก็จะขึ้นเป็น hairline แล้ว เป็นแบบลายเส้นแล้วเป็นไงครับการทำ hairline ของผมไม่ยากเลยใช่ไหมครับใครๆก็ทำได้ครั้งหน้าจะมีเทคนิคอะไรติดตามกันนะครับ